Forza สามห้าศูนย์ครับผมอันนี้ติดตั้งไฟสปอตไลท์รุ่นหนึ่งร้อยวัตต์แสงเข้มนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นขาวต่ำขาวสูงนะครับผม ดูแสงนะครับ แสงไฟหน้าเดิมนะครับ แสงสปอตไลท์ขาวนะครับ ไฟต่ำนะครับ อันนี้สูงต่ำพร้อมกันนะครับผม สูงอย่างเดียวนะครับผม เวลาเปิดต่ำนะครับ part สูงจะเติมสูงขึ้นมาแบบนี้ครับ ต่ำไม่หายนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราเปิดใช้งานจริงนะครับ จะเป็นต่ำแล้วก็สูงต่ำพร้อมกันนะครับ สูงต่ำก็ต้องเปิดแบบไม่มีรถสวนนะครับ เพราะจะเข้าตาลูกอ่าคนสวนทางเรานะครับผม ส่วนไฟสูงนี่ก็ไว้ใช้ฉุกเฉินนะครับผม ประมาณนี้ครับ รุ่นนี้นะครับมีแสงให้เลือกสามแบบนะครับ อยากได้แบบไหนก็ทักมาได้เลยนะครับ ร้อยวัตต์นะครับ โปรโมชั่นถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นนะครับ เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับผม อยากได้เป็นเหลืองต่ำขาวสูง ขาวต่ำขาวสูง หรือจะเป็นขาวต่ำเหลืองสูงมีให้เลือกด้วยครับผม